เฮ้ย ทำไมหน้าฉันแดงหมดแล้ว โอ๊ย เจ็บ โอ้ มันเป็นเรื่องจริงนี่นา โอ๊ย สวยแล้ว
ต่อไปนะครับก็จะเป็นการนำเสนอของกลุ่มที่ 5 นะครับ ซึ่งจะมาพูดถึงเรื่องการใช้สื่อสังคมออนไลน์ หรือ Social Media Network นะครับ ขอเชิญกลุ่มที่ 5 ได้มานำเสนอให้เพื่อนๆเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงชมพู่สะอาด เป็นตัวแทนของกลุ่มที่ 5 ออกมานำเสนอ เกี่ยวกับการใช้โซเชียลอย่างมีสติ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ เรื่องราวมีอยู่ว่า นี่คือคิตตี้และฟ้าเพื่อนสนิทของฉันเอง สองคนนี้ทำให้ฉันคิดว่าโลกโซเชียลในปัจจุบันนี้มีอันตรายกว่าที่ฉันคิด #NoLikesNoFriends #NoShareNoFriends อะไรของแกเนี่ยฟ้า ถ้าฉันไม่กดไลค์กดแชร์ให้แก แกจะบล็อกแล้วก็เลิกคบกับฉันเลยใช่ปะ
เปล่าแฮชแท็กไปอย่างนั้นแหละ อย่าคิดอะไรมากแฮชแท็กไปเฉยๆ ไม่มีอะไรหรอก
คิตตี้ติดการแชทมาก มันจะส่องเฟซใครที่ว่าหล่อๆ มันจะ add เป็นเพื่อน แล้วแชทไปหา มีอยู่ครั้งหนึ่ง มันแชทไปหาผู้ชาย แชทไปแชทมาสักพัก ผู้ชายที่มันแชทด้วย หลอกให้มันโอนเงิน มันก็โอนไป เท่านั้นแหละ เมื่อผู้ชายได้เงินแล้ว ผู้ชายก็บล็อกเฟซหายไปเลย เมื่อเรื่องนี้กระจายออกไปทำให้มันอายจนไม่กล้ามาเรียนหลายอาทิตย์เลยแหละ ก็นั่นแหละนะ ที่เขาว่าไม่มีความลับในโลกโซเชียล ส่วนฟ้าอะไรที่โซเชียลว่าดี ฟ้าก็จะทำหมด
แชร์แล้วสมหวังได้ทุกสิ่งที่อยากได้ แม้แต่ผู้ก็จะเข้ามาหาฉัน อุ๊ย คิดแล้วก็ฟิน หน้าขาวใสภายใน10 นาที เอาฟักทองมาฟอกหน้า เฮ้ยไม่เชื่อหรอก ฉันน่ะสวยที่สุดในโรงเรียน สวยแน่ สายแล้ว7 โมง เฮ้ยทำไมหน้าฉันแดงหมดแล้ว โอ๊ยเจ็บ โอ้มันเป็นเรื่องจริงนี่นะ โอ๊ยสวยแล้ว
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติไทย
เฮ้ยพวกแกทำยังไงกันเนี่ยเขาเข้าแถวกันหมดแล้ว
เฮ้ยเราจะทำยังไงดีอะทีนี้
มาก็สายหน้าก็แดงเพราะเธอเลยนะฟ้า
ใครจะไปรู้ล่ะฉันก็อยากหน้า
เฮ้ยพอเถอะพอเถอะพอเถอะ
สวยหน้าใสเหมือนใครปะ
เรามาหาวิธีเข้าโรงเรียนแบบไม่โดนทำโทษกันดีกว่า
จะทำอะไรล่ะ ใครสะกิดเล่า พี่ก็อย่ามาสะกิดเราสิ
เขาไม่ได้สะกิดเอ
จะไปสะกิดทำไมเฮ้ย
ง
สวยแล้ว โอ๊ยหน้าฉันแดงหมดแล้ว อ้าวแกก็แพ้เหมือนกันเหรอ
ใช่ ไหนเอากระจกมาส่องหน่อยสิ โอ้ยหน้าฉันแดงหมดแล้ว
หน้าฉันก็แดงดูสิผื่นขึ้นเลย
ไม่ต้องมาหัวเราะเลย
เอ้าไหนบอกไม่เชื่อแล้วทำตามทำไมล่ะ
ฉันก็อยากหน้าขาวสวยเหมือนพวกเองนั่นแหละ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยแหกตาดูมันคือข่าวปลอมอ่ะ
โหไม่น่าเลยหน้าพังไปหมดแล้ว
หน้าฉันก็พังเหมือนกันแหละไม่น่าเชื่อเองเลยฟ้า
เฮ้ยแล้วใครมันจะไปรู้ล่ะ
เป็นไงล่ะ กว่าจะรู้ว่าเป็นข่าวปลอม หน้าแหกกันทั้งแก๊ง นี่ก็เป็นข้อคิดที่ทำให้พวกเรารู้ว่า อย่าด่วนเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่ได้ตรวจสอบ เช็คก่อนเชื่อ ชัวร์ก่อนแชร์ กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ อย่าลืมนะคะ เช็คก่อนเชื่อ ชัวร์ก่อนแชร์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย